สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ พามาดูลักษณะการที่ทุเรียนต้นนี้นะครับ มีอาการป่วยตั้งแต่ เดือนสิงกรกฎาสิงหาจนมาถึงมาถึงกันยาณขณะนี้ครับ นี่ครับสภาพเปลือกของเขาเปื่อยไปเป็นสีน้ำตาลนะครับ เราได้ดำเนินการเอาปูนแดงผสมกับน้ำส้มควันไม้มาทาตามลำต้น ต้นนี้รู้สึกว่าการถูกทำลายของเชื้อรา นั้นเกือบทั้งต้นนะครับ แต่ว่าสภาพข้างบนนั้น ใบของเขาก็ยังดูเหมือนเขียวๆอยู่นะครับ แม้ว่าจะเขียวแต่ว่าก็ไม่ ไว้วางใจได้ว่าต้นทุเรียนต้นนี้จะผ่านลอดฤดูหนาว พ่วงไปถึงฤดูร้อนได้หรือไม่นี่ครับ สภาพของเชื้อราที่อยู่ใต้ท้องกิ่งนี่ครับ ชัดเจนมากนะครับ ภาพมันไม่จับ นี่ครับคือสภาพของการทำลายของเชื้อรา อาจจะเป็นเชื้อราฟิวซาเรียมนะครับ ซึ่งมาทำลายอยู่ใต้ท้องกิ่ง ในช่วงที่ฝนตกเนี่ยแม้ว่าเราจะใช้ปูนแดงผสมน้ำส้มควันไม้ทาก็น่าจะได้ยับยั้งได้แค่เล็กน้อย อประกอบกับต้นนี้นะครับเขา รกทึบนะครับในช่วงปีที่ผ่านมานั้นเราเพิ่งมาทำการแต่งกิ่งออกมานี่คือร่องรอยที่เราเคยตัดกิ่งออกเพื่อให้เกิดความโล่งโปร่งเราตัดออกไปหลายกิ่งนะครับ ตรงนี้ก็ตัดออกอันนี้ก็ตัดนี่ก็ตัดนะครับตัดออกไปหลายกิ่งเพื่อจะเพิ่มแสงแดดเข้ามาช่วยถ้าหากว่าการดูแลรักษาของเราด้วยวิธีการดังกล่าวนั้น ได้ผลนะครับก็จะไปปรากฏให้เห็นในช่วง ต้นฤดูหนาวไปหาฤดูร้อนนะครับเนี่ยสภาพใบข้างบนนี่ก็เหมือนกับว่าพอดูได้แต่ว่าการแตกยอดใหม่นั้น ยังไม่มีการแตกจะมีเป็นบางกิ่งนะครับที่มีการแตกยอดอ่อนออกมานิดๆแต่โดยภาพรวมทั้งต้นแล้ว ยังนิ่งอยู่นะครับ เมื่อนิ่งอยู่ในลักษณะอย่างนี้เราก็จะต้องแก้ไขทางช่วยเหลือทางระบบดินก็คือเราจะกระตุ้นให้เกิดรากฝอยชุดใหม่ออกมา โดยการที่เราพ่นน้ำหมักแต่ช่วงนี้มันฝนตก ตกตลอดเหมือนกันนะครับจนน้ำขณะนี้นะที่เป็นข่าวกันที่น้ำท่วมนั่นก็พายุยางนี้นี่แหละครับ ที่ตกวันแล้ววันเล่าตกแล้วตกอีกไม่รู้จักหยุดพอสักทีเนี่ยนั่นคือต้นเหตุหนึ่งที่ทำให้ระบบรากฝอยอ่อนแอ ถ้ารากฝอยอ่อนแอแล้วไม่มีการดูดอาหารขึ้นมาชดเชยหรือเลี้ยงใบที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ต้นนั้นอ่อนแอ ในขณะเดียวกันเชื้อราก็รุกหนักเหมือนกันนะครับ เราก็จะต้อง แก้ไขไปเรื่อยๆนะครับศึกษาไปเรื่อยๆเพื่อเป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาปรับปรุงแก้ไขในอนาคตต่อไปโอเคนะครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่สวัสดีครับ